เราฟังข่าวข่าวจากท่านอาจารย์หลอจอ
พ่อ
ไม่รู้ว่าจะได้ทหารองครักษ์มาหรือเปล่า
พอแล้ว ยากเย็นแล้วเป็นทหารเนี่ย
อย่าบอกนะหลอจอ ว่าท่านเนี่ยจะมาเป็นทหารองครักษ์ให้ลูกเรา
ว้าย
เห็นเดินมาเข้มแข็งขนาดนี้ตกใจหมดเลย
จอแข็งตลอด
ฮะ
เข้มแข็งตลอดองค์หญิง
เดินดีๆ
โอ้ย
ขาเริ่มแข็งแล้วไหมล่ะ
อย่าว่าเขาเลยตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ถวายบังคมองค์หญิงด้วยพี่ครับ
พรใดที่ประเสริฐจงเป็นของท่านหล่อจอเถอะ
คำสั่งขององค์หญิงให้กระหม่อมนี้หาชายดีมีฝีมือ มาเป็นองครักษ์ของราชบุตรเลิศฟ้าตอนนี้กระหม่อมหาได้แล้วพี่ครับ
หาได้แล้ว
หาได้แล้วพี่ครับ
ดีมากเลยไหนอยู่ตรงไหนเราขอดูหน่อยสิ
นี่พี่ครับ
เกล้ากระหม่อมทัศนะถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อทัศนะพระเจ้าค่ะ
ทัศนะ
ทัศนะ
สงสัยจะเข้มแข็งจริงๆแล้วท่านหล่อจอ ดูสินะกล้ามเป็นมัดๆเชียว
แข็ง
เกล้ากระหม่อมชอบเล่นก้าวพระเจ้าค่ะ
ชอบเล่นกล้ามใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ฝึกหนักพี่ครับ
และ
ดีเลย
องค์ไหนพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ ลูกเราอยู่ที่ตำหนักการที่หล่อจอเนี่ย พาเจ้าเนี่ยมาสมัครเป็นทหารองครักษ์ของลูกเราเราเนี่ยตัดสินพระไทยไม่ได้ต้องไปหาเลิศฟ้าลูกของเราให้ลูกของเราเนี่ยเป็นคนตัดสินตามเรามาไปหาเลิศฟ้า
ต้องให้ราชบุตรฟ้าตัดสินอีกด้วย
หล่อจอตามเรามา
ตอนนี้ครับ
หน้าเดิน
องค์หญิงแสงฟ้า ก็พา ท่านอาจารย์ ขึ้นเฝ้าพระอาชรสเลิศฟ้าครับพระเอกสามนี้ พบกับหน้าหนูนำทีมงานพระเอกวรเชษฐ์ศรีกุทอง วันนี้รับบทบาทเป็นพระอาชรสเลิศฟ้าครับพี่น้อง
รถ พิการ นั่งกลุ่ม เหมือนไฟ มาสุ่ม นั่งเศร้า ให้ปวดร้าว ชีวิตเรา คิดแล้วให้เศร้า โศกสัน ถึงจะเป็นเจ้า ก็ไม่สุขใจ ก็ เพราะร่างกาย พิการ ขอบใจ
วรเชษฐ์รับรางวัลด้วยนะ
ขอบใจศักดามารุต
เฮ้ย เดินไม่ได้
ไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอารับรางวัลต้องเดินได้ <laughs> ก็เถิดหาแล้วไม่ใช่ใกล้ๆเป็นไรหรอกเดี๋ยวเล่นในเรื่อง
กระเถิบไปดิ
ยังไม่ทันเล่นเลยปวดเข่าไป เอาละ เพื่อเจแอนเอา สาไปเล่นมาเป็น10 ปีแล้ว ถวายบังคมเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เลือดฟ้าลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูก
เสด็จแม่เชิญประทับขอบใจมารุตศักดาที่หิ้วฉันมา เสด็จแม่วันนี้เสด็จแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสพระทัยพระพักตร์สดใสมีเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
ใช่ลูกวันนี้แม่มีข่าวดีจะมาบอกเลิศฟ้า
นะฮะ
ตอนนี้อาจารย์หล่อจอได้นำทหารเนี่ยมาเป็นองครักษ์ให้กับลูกแล้วนะ
เราจะเอาทหารองครักษ์มา
ใช่แล้วลูก
หน้าตาเป็นยังไงแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
หันไปดูดิยิ้มแป้นอยู่นะ
ไหนอะรอจออยากเห็นทหารองครักษ์อะ
อยากเห็นนะพี่
อยากเห็นอยากเห็น
นี่พี่
ไหนอะ
นี่
นั่งบังอะมองไม่เห็นอะนั่งล่างไป เกะกะ
ใช่จริงป่ะ
ไหนโอ้โห
เห็นไหมลูก
นี่ไงนี่ไง
เสด็จแม่
อะไรอะลูก
บังกระสุนก็บอกมิดเลยนะพระเจ้าค่ะ ก็บอกไม่ต้องกลัวปืนไม่ต้องกลัวมืด
ขอได้ชะพระองค์ท่าน
กลัวมีด
คิดถูกแล้วพระเจ้าค่ะที่รับเกล้ากระหม่อมเป็นทหาร
ใช่
ยังไม่เห็นหน้าเลย
จะ เอ้าเกล้ากระหม่อมการันตีตัวเองก่อนไงเกล้ากระหม่อมบังกระสุนได้พระเจ้าค่ะ
อ๋อ การันตีตัวเองเลยอ่ะโอ้โห
แม่เนี่ยถูกพระทัยแล้วเหลือแต่เลิศฟ้าลูกตัดสินพระทัยแล้วลูก
เสด็จแม่ถูกพระทัย
ถูกพระทัยแล้วแม่
ถ้างั้นกระหม่อมก็คงจะถูกพระทัยแน่เลยขอดูหน้า
เกล้ากระหม่อมทัศนะถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่เสด็จแม่เสด็จแม่ขออภัย
โอ้โห
เสด็จแม่อย่าทรง
มีองครักษ์ลูก
เสด็จแม่กระหม่อมขออภัยอย่าทรงพระกลิ้งไปนะพระเจ้าค่ะ
เกือบปิวเลยลูก
โอ้โหมีพิรุธสิผู้ชาย ตายอ่ะ
ตะลึงจ้อง มอง ดูหน้า ช่างงามหนักหนา ชายนี้ ช่างถูกพระทัยไปเสียทุกที่ เหมือนกุลรสตรี เลยนะ ถึงจะเป็นชาย ก็อยากช่วงชิง รูปร่าง เหมือนหญิง กิริยา
ผมยิ้มให้ก็ได้ลูก
ก็ผมต้องขออภัย
เมื่อเจ้า มองหน้า สบตา ทัศนะ ประมา ใจหายเขามา จ้องหน้า แม่นึกอายเล่นเอาใจหายประมา กระหม่อมกระเมมนะ เหมือนข้าวใหม่ กระหม่อมเพิ่งใหม่ แรกฟ้า
ชื่อ
นะ
อะไรนะ
นะ
อะไร
กูถามมึงหน่อยนะ
ทำไม
ชุดมึงอะต่อผ้ามากี่เมตรนะ
แกใช่ฉันบอกฉันไหมฉันเป็นเนี่ยฮะ
ท่านอาจารย์ ท่านหัวเราะอะไรแบบนั้นน่ะ นี่พ่อหนุ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อทัศนะพระเจ้าค่ะ
ทัศนะเหรอ
ก็พ่อก้ากระหม่อมเป็นลูกของอาจารย์หล่อเจ้า
ลูกกระหม่อมพระยาค่ะ
เป็นลูก
พ่อก้ากระหม่อมบ้าพระเจ้าค่ะ
ลู กสาวกระหม่อมพระยาค่ะไอ้ลูกชายพระยาค่ะ
ลูกชายพระเจ้าค่ะ
ฮะ เป็นผู้ชายเหรอ
ลูกชาย เป็นผู้ชายลูก
ราชบุตร
อะไร
ของแท้นะของแท้
อะไรของแท้
ของแท้ไม่ใช่ของเทียม
อ๋อ
ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แท้
เอ๊ะท่านตั้งแต่เกษียณไปกินยาผิดซองหรือเปล่าเนี่ย
เสด็จแม่
เป็นยังไงบ้างลูก
กระหม่อมถูกพระทัยทัศนะผู้นี้ให้มาเป็นทหารองครักษ์ของกระหม่อมเลยนะพุทธเจ้าค่ะ
ถูกพระทัย รับเลยใช่ไหมลูก
รับเลยพุทธเจ้าค่ะในเมื่อทัศนะเป็นทหารองครักษ์องค์ใหม่เสด็จแม่
แม่ อะไรอะลูก
มาสักดามารุต เข้าพักได้เลยไม่ต้องห่วง
อ้าว
ฉันไม่ให้ท่านเดือดร้อนละไปเข้าพักกันนะ
โอ้โหพอมีทหาร
ไม่
ไป
ใหม่ปุ๊บไล่เราเลย
นี่
ไปไป
ไม่ได้ไล่ให้เข้าพักจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ไป
เลิศฟ้า
เจ้าค่ะเสด็จแม่
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยแม่ก็อยู่กับเลิศฟ้าเกือบจะ24 ชั่วโมงเลยนะลูกวันนี้แม่อยากอยู่ดูแลลูกอีกนะลูกนะ
เด็ดแม่
อย่าเบรกสิ พระองค์แบกทีไรกัน
ไปอย่างนี้นะลูก
พระองค์เบรกทีไรก็มองกินหอยแครงไม่ได้
ปากฉันไม่ใช่หอย
ทัศนะ ฝากดูแลราชโอรสของเราด้วย
ได้พระเจ้าค่ะ
เด็ดแม่ไม่ต้องกังวลพระทัยนะเว้ยค่ะมีทัศนะคนเดียวเนี่ยก็บอกรับรองว่า
จ้ะ แม่ไปก่อนนะลูกนะ คุ้มเลยนะลูกนะ
คุ้ม อย่านะ
แม่ไปก่อนนะลูกนะ
พุทธเจ้าข้าเสด็จแม่อย่าหัวเราะดัง รถเหยียบหมาตรงไหนตาย
เฮ้ย
ให้เบรกซะน่ากลัวเลย
พ่อพระองค์รู้ได้ไงว่าแกเป็นหมา
โอ้
อะไร
ของแท้นะไม่ใช่ของเทียม
เออไปเถอะของแท้ของแท้อะไรก็ได้
แกบอกกระหม่อมไปพักผ่อนเลย
ไปเลยไปเลยศาสนา
พ่อ
ไอ้นับเบรกเป็นนะ
พระเจ้าค่ะ
นี่มานี่
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เป็นทหารองครักษ์ใหม่มานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งนี้
ฮะ
มานั่งนี้งี้
นั่งทำไมตรงนั้น
ว้ายมึงมาทำไมวะ
ของแท้เทว่าของแท้ของแท้เทว่า
รู้แล้ว
ของแท้เทว่า
อะไรของแท้ของแกเนี่ย
อะไรของแกเนี่ยพ่อ
ของแท้ของแท้เทว่า
แหมเล่นตัวนี้เข้าทางเลยเนาะ บ้าไม่มีลิมิตด้วยมึงอะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
เออ
เก้ากระหม่อมว่าตอนนี้เย็นมากแล้วเดี๋ยวพาพระองค์ ว่าพระองค์เนี่ยกลับเข้าตำหนักดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ไม่ ยังไม่เข้า
อ้าวไม่เข้าแล้วไปไหนอะ
พาไปเที่ยวหน่อยดิ
ไปเที่ยวอุทยาน
อุทยานไม่ไปแล้ว
เหรอ ไปไหนไปไหนไปไหนดิ
ไปเทคเนี่ยแถวอุดิตเนี่ย
ไปเทค เดินไม่ได้ไปเทค
เอ้า
แล้วไปเต้นยังไง
มาขี่คอทัศนะเต้นน่ะ
ว้ายพระองค์ท่าน
อะไร
เก้ากระหม่อมยังเอาตัวเองไม่เลิกเลย
เอาไม่ไปเทคก็ได้ไปอุทยาน
ไป
วันนี้เจ๊ ฉันเดินไม่ได้ศักดามารุตเป็นคนอุ้มออกอุ้มเข้านี่เมื่อศักดามารุตไม่มีหน้าที่แล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของเธอทัศนะเธอก็เป็นคนเอาฉันเข้าฉันออก
คุณพระช่วย
เว้ย พระก็ช่วยเธอไม่ได้
พี่แอน จะไหวไหมเนี่ย
โอ้โห ตัวเขามีหน่อยนะไม่ใช่เธอถ้าฉันอุ้มเธอก่อนไม่ไหว มาเหอะ
โอ้ยพระองค์ท่านเก้ากระหม่อมไม่เคยให้ใครอุ้มหลังเลยให้ใครเอาขึ้นข้างหลังเลยพระเจ้าค่ะ
ขี่กง อ๋อไม่เคยให้ใครปีนข้างหลังเลย
ไม่เคยเลย
ลองให้ฉันปีนดูนะเผื่อจะติดใจ ทำท่าเนาะเหมือนขยะแขยงวะ
ไม่ใช่ขยะแขยงหรอก
ทำไมอ่ะ
หัวเข่านี่แหละ
กูเนี่ย <laughs>
ไหวไหมเนี่ย
กูเนี่ยมึงไม่ขึ้นมาบนอีกอ่ะ
เอาอีกเหรอไอ้ฉันเหรอ
ไอ้ชั้นหนึ่งต้องขึ้นมาบน น่ะมันจะได้ถนัด ทัศนะ อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยจักรดีจักรดอยพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้จักกะดี้จักกะดอยอะไรมา โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยแม้แค่ปีนหน่อยเดียวอะทำเป็นสะดิดสะดิ้ง อุ้ยทัศนะเดี๋ยว อุ้ย ทัศนะ ทำไมของแกมันใหญ่วะของฉันมันแค่ตันๆน่ะ แกทำไมเต็มมือเลยอะ
เจ้ากระหม่อมเล่นกามพระเจ้าค่ะ
โอ้โหกล้ามมึงใหญ่วะตรงหน้ากูไปเล่นกับมึงด้วย
เว้ยพระองค์
อะไร
ชั้นนี้มันไม่ค่อย นั่นวะ
ทำไมเล่า
ลงไปชั้นล่างวะ
ไปล่างไง
โอ้
ไปก็ได้
โอ้ยเอ้ยเวรกรรมแท้ๆเดี๋ยว
ไป อะไร
ลงล่างกูสิ
เอาลงล่างก็ได้เอา ไป เอ็มไอ้แกไป เอาเฮ้ย แอนที่ผายขาหักกับมึง มึงเดินไม่ไหวมึงเดินไม่ไหวมึงค่อยๆลงก่อนก็ได้กูใจไม่ดีมึงหายลงเยอะอะ จะกระโดดทำไม เดี๋ยว ถ้าล่วงล่องแล้วแอนมึง
ไอ้พวกมึงกูลงไม่ได้
หัวกูหลุด ตอนแรกหัวเข่าไม่ดี หายคนกบหักไปแล้ว
โอ้โห เหนียวแน่นเนาะ
<laughs>